มาดูอีกหนึ่งคันนะครับกับคันนี้นะเป็น Mitsubishi ไทรทัน สี่ ประตูนะครับแล้วที่สำคัญคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะฮะเจ้าของเคลมมาว่ารถโคตรสวยนะครับแล้วก็พร้อมจัดๆอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่ามันจริงขนาดไหนต้องลองดูนะครับสำหรับคันนี้แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยจากที่ผมสอบถามข้อมูลไปแล้วก็ดูตัวรถไปนะครับเงื่อนไขค่อนข้างดีนะคันนี้ราคาได้ด้วย แสนสองหมื่นกับอีก ห้าพัน ราคานี้เป็นปี ศูนย์แปด นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยอีกต่างหากนะครับคือเครดิตดีฟรีดาวน์ได้อะคิดดูดิฮะส่งค่างวดอยู่ประมาณไม่ถึง สามพัน อ่ะเออประมาณนั้นนะโอเคเลยแหละผมว่านะเงื่อนไขค่อนข้างดีถ้าตัวรถพร้อมจริงนะครับอย่างที่เจ้าของเคลมไว้นะผมว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากทีเดียวเนาะด้วยความที่ว่ามันได้สี่ประตูด้วยแล้วก็เป็นตัวเกียร์ออโต้อีกต่างหากนะครับก็ต้องมาดูนะฮะว่าสภาพมันพร้อมใช้ขนาดไหนนะสำหรับไททันคันนี้เริ่มที่ภายนอกก่อนเลยแล้วกันนะครับ แก้มขวาบาง ฝากระโปรงบางกระจังหน้าโอเคอยู่ครบไฟหน้า กันชนหน้าไฟตัดหมอกสปอตไลท์โอเคครับ ทางด้านนี้แก้มซ้าย บาง โอ้โหประตูก็บาง บางจัดเลยดูดิฮะโอ้โห แม็กไลเนอร์ไม่มีรอยเจาะเลยนะนี่ครับประมาณนี้ ฝาหลังโอ้ได้เดิมนะเนี่ย วิโอ้โหดูดิ รอบตัวรถนี่คือเดิมทั้งคันเลยนะเนี่ยฮะ นี่ครับเดิมบางมากๆโอ้โหบางแบบบางจัดเลยอะนะฮะ ก็สังเกตได้นะครับมันจะมีริ้วรอยนะอันนี้คือไม่ได้ทำสีแล้วเนี่ยจะเป็นรอยข่วนตีนแมวเนี่ยประมาณนี้มันโดนกิ่งไม้อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าในกล้องจะเห็นชัดขนาดไหนนะครับแต่ว่าจากที่ผมดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันจะมีรอยขีดข่วนเนาะประมาณนี้แต่โดยรวมนะจากที่ผมดูนะเนื้อสีภายนอกด้วยความได้เดิมบางแบบนี้ผมว่าคันนี้น่าจะมีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับเนื้อสีภายนอกดูสิครับมันแทบจะไม่เห็นรอยด่างอะไรนะครับรอยขีดข่วนก็น้อยนะบุบหนักชนใหญ่ไม่มีบุบเล็กยังไม่มีเลยคันนี้ดูดิ <laughs> ดูสิฮะ โอ้โหตัวรถสวยจัดโอเคครับภายนอกผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมาดูทางด้านภายในครับโอ้โหภายใน อ่ะแผงประตูนี่ <laughs> เป็นอย่างนี้ทุกคันเลยหรือเปล่าเนี่ยนะฮะไททันเนาะโฉมนี้นะเนี่ยจะเป็นรอยถลอกเนี่ยแทบจะทุกคันที่ผมเจอแม้กระทั่งรถที่บ้านก็เหมือนกันเนาะก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับขอบประตูนี่คือเดิมโรงงานแบบนี้ การันตีแน่ๆนะครับภายในคอนโซลเดี๋ยวดูก่อน โอเคฮะไม่แย่แต่มีคราบกาวสองหน้าติดอยู่นะครับนี่ประมาณนี้ หน้าปัดเดินไมล์เดี๋ยวลองมาดูอีกทีหนึ่งคอนโซลกลางช่องแอร์โอเคอยู่ครบส่วนใหญ่ช่องแอร์ของรุ่นเนี้ยมันไม่ค่อยเสียไม่ค่อยพังอยู่แล้วนะเป็นข้อดีนะของไททันเลยนะครับนี่ นี่ประมาณนี้เกียร์ออโต้นะครับเป็นลักษณะเกียร์แกนตรง ประมาณนี้นะครับเบาะหุ้มมาด้วยผ้านะครับเบาะของเดิมก็เป็นผ้านะคันนี้เนี่ยครับจะเป็นลักษณะนี้นี่ครับแต่ไม่ขาดนะดูแล้ว นะครับไม่แย่ผมพื้นโอเคครับดูสะอาดอยู่นี่ฮะตามนี้ด้านหลังเดี๋ยวดูนิดนึงนะฮะทางด้านหลังอุ้ยประตูหู ชอบอะครับกึ๊บโอ้โหสนิทจัด ด้านหลังเนี่ยเบาะก็จะเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมฮะ สะอาดอยู่นะเบาะเดิมอันนี้เขาหุ้มกันเปื้อนมานะครับ โอ้โหต้องบอกว่าไม่แย่นะครับ เฮ้ยโอ้โหเริ่มจะคุมเข้ามาแล้วฮะเนี่ยจากที่ดูภายนอกภายในนะครับเดิมบาง ภายในไม่แย่ด้วยนะฮะ แสนสองหมื่นห้าพันนะครับปีศูนย์แปดไททันสี่ประตูเกียร์ออโต้ โอ้โหเฮ้จัดไฟแนนซ์ได้อีกตั้งหากนะคันนี้ ต้องบอกว่าคุ้มแน่ๆแล้วถ้าเกิดไปขับนะเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับเบรกล้อยางต่างๆอ่ะนะฮะไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยผมว่า คุ้มแน่ๆนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะสำหรับคนเครดิตดีนะฮะ นี่ฮะประมาณนี้โอ้โหดูสิเป็นไง เฮ้ยไม่รู้จะไปติอะไรจริงครับดูดิโอ้โหน็อต คมกริบนะครับประมาณนี้เดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงทางด้านนี้ล่ะ โอ้โหบานประตูต้องบอกว่าปิดเปิดง่ายมากสนิทกึบกึบ โอ้โหจริงครับจากที่เจ้าของเคลมเลยจากที่ดูตอนนี้นะดูสิ ซอกในดูดิโอ้โห อันนี้ผมรีวิวตามที่เห็นนะผมไม่มีอวยอยู่แล้วนะครับจุดไหนที่มันดีเราก็ก็คุยกันตรงๆเนาะไม่ดีเราก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับแต่จากที่รีวิวมาถึงจุดนี้นะครับ ภายนอกภายในนะครับคันนี้ผมว่ามีเกือบร้อยอะนะปีศูนย์แปด โอ้โหเดี๋ยวผมเรื่องไฟแนนซ์เนี่ยเดี๋ยวผมอย่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คกับทางเจ้าของอีกทีให้เจ้าของช่วยเช็คให้เหมือนคันที่แล้วนะที่ผมรีวิวไป คัน Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับคันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมให้เจ้าของเช็คให้อีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าจะสรุปได้ประมาณไหนนะมันจะจัดได้กี่บาทต้องดาวไหมอะไรไหมค่างวดเท่าไหร่เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังท้ายคลิปอีกทีหนึ่งครับทางด้านห้องเครื่องนะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ อือหือเป็นคราบฝุ่นนะไม่ได้ล้างนะคันนี้นะครับแต่ก็ดีฮะมันมันก็โอเคฮะเรียวๆดี นะครับดูดิ ไม่แย่นะอันนี้คือต้องบอกว่ารถเขาค่อนข้างเดิมเลยทีเดียวนะครับเนี่ย คือถ้าเกิดล้างทำความสะอาดห้องเครื่องนะโอ้โหมันจะเห็นชัดกว่านี้อีกเยอะแยะมากมายครับแต่อันนี้ก็ช่างมันนะไม่เป็นไรนะครับถือว่าไม่แย่ โอเคครับคานได้เดิม mark เดิมหมดเลยเม็ดเชื่อมเดิมนะครับน็อตแก้มเดิม นี่อย่างนี้นะครับ ซุ้มซอกด้านในนะครับไม่มีเออเขาเรียกอะไรตัดผุเชื่อมไม่มีสนิมและที่แน่ๆนะครับเครื่องยนต์จริงๆรุ่นนี้เดี๋ยวผมแนะนำตรงๆเลยดีกว่าครับปัญหาที่พบเจอบ่อยๆจริงๆเครื่องยนต์ตัวนี้มันไม่จุกจิกนะครับที่จุกจิกจริงๆน่าจะเป็น อี จี อาร์ ส่วนใหญ่มันก็จะขึ้นโค้ด error ตัวนี้มานะครับก็ไปอุดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นการแก้ปัญหาใครไม่อุดก็แล้วแต่นะครับใครอุดก็ได้นะครับมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก ปั๊ม power นะครับก็จะมีปัญหาเวลาใช้งานไปนานๆตรงนี้ก็หมั่นตรวจสอบดูแลแล้วกันนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้แบบ ปัญหาหลักอะไรขนาดนั้นนะถ้าเราดูแลมันจริงๆก็จบนะครับสำหรับตรงนี้เนาะนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยส่วนใหญ่นะครับบล็อกนี้เนี่ย ดี ไอ ดี บล็อกนี้นะต้องบอกว่าเหนียวนะครับแล้วอาการจุกจิกก็ค่อนข้างน้อย action เครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้ เดินนิ่งและเรียบมาก <laughs> ประมาณนี้เลย นะครับไม่มีกลิ่นโซล่านะปกติไอตัวแป๊บพวกนี้นะครับผมรีวิวไปหลายคันนะครับก็จะมีพวกเขาเรียกอะไรลูกยางตรงแป๊บนะครับแป๊บรางอ่ะนะฮะมันจะรั่วมันจะซึมอะไรเงี้ยก็จะมีกลิ่นโซล่าออกแต่คันนี้ถือว่าโอเคครับไม่มีกลิ่นแล้วก็นี่ฮะไม่ไอไม่ควัน คือต้องบอกว่าเครื่องบล็อกเนี่ยดีจริงๆนะส่วนตัวผมคิดว่าค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยถ้าเปรียบเทียบกับรถกระบะที่เป็นปีใกล้เคียงกันนะครับเกือบลืมครับก่อนจะไปลองขับเดี๋ยวผมขอเช็คช่วงล่างก่อนนิดนึงนะครับ โช้คโอเคเปลี่ยนใหม่แหนบโอเคครับมียางอะไหล่มาให้ เพลาหลังโอเคเดี๋ยวดูเพลากลางนิดนึงทางด้านเพลากลางนะครับในกล้องอาจจะไม่ชัดมากนะครับแต่ว่าจากที่ผมก้มดูเนี่ยผมมองว่าเพลากลางเนี่ยค่อนข้างสวยเหมือนจะเปลี่ยนมาใหม่พวกยอยกระบาดก็ดูใหม่อยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปลองขับจะได้ฟังเสียงดูนะครับว่าพวกกากบาทยอยเพลากลางนะเพราะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้มันใช้งานได้ปกติไหมถ้าไม่ปกติมันจะมีเสียงแก๊กแก๊กนะครับแต่ถ้าไม่มีเสียงก็คือพร้อมใช้เนาะถ้าไม่หอนด้วยยิ่งดีโอเคครับก่อนไปลองขับครับเดี๋ยวขอเช็คกระจกก่อนโอเคครับกระจก ใช้ได้หมดนะครับอ่าได้หมดเลยทุกบานนะครับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับกระจกปรับมองข้างอ่าเริ่มจากด้านขวาก่อนโอเคใช้ได้ครับด้านซ้าย อ่าโอเคใช้ได้ครับ เรื่องไฟฟ้าตัดออกไปนะครับหน้าปัดเรือนไมล์นี่ครับใช้ได้ทุกจุดรถใช้งานมาไม่เยอะด้วยนะสองแสนอ๋อสองแสนสามหมื่นโลถือว่าน้อยนะเป็นรถปีศูนย์แปดโหจากที่ไปขับมานะต้องบอกอย่างนี้นะครับอย่างกับรถเดิมออกศูนย์นะฮะคือผมไม่มีอวยอยู่แล้วนะครับคือรีวิวตรงไปตรงมาแต่อันนี้คือต้องบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับค่อนข้างที่จะมีความเดิมจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับเกียร์ออโต้นะฮะแน่นๆเอ่อ select เกียร์คือแน่นตึ๊บเลยนะครับแล้วก็เกียร์ออโต้เนี่ยเวลาที่เขาเปลี่ยนเนี่ยมันไม่มีกระชากไม่มี delay เปลี่ยนตามรอบปกติ smooth มากๆนะครับมีอะไรอีกล่ะพวกเบรกโอเคเลยอัตราเร่งกำลังเครื่องยนต์ทุกอย่างพร้อม นะครับไม่มีตำหนิหรือว่าไม่รู้จะไปติจุดไหนของรถคันนี้จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกนะครับภายในตัวเครื่องยนต์เกียร์อัตโนมัติเบรกนะครับช่วงล่างเพลาขับแหนบต่างๆมุมเลี้ยว เป๊ะมากนะฮะก็ตามนั้นนะสรุปอย่างนี้ดีกว่าผมมองว่าบนราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทกับรถสเปคประมาณนี้สภาพประมาณนี้ ผมว่าโคตรคุ้มนะครับสำหรับใครที่มองหาอยู่หรือว่ามีงบประมาณเท่านี้แล้วกำลังคิดว่าจะซื้อรถยี่ห้อไหนรุ่นไหนอยู่นะผมมองว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกและหนึ่งโจทย์ที่น่าสนใจทีเดียวครับส่วนเรื่องไฟแนนซ์นะครับจากที่ผมสอบถามกับทางเจ้าของไปนะครับเจ้าของก็ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่แต่ว่าคร่าวๆนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์บนราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ถ้าใครอยากจะได้เป็นเงินสดนะครับก็น่าจะได้อยู่ประมาณแสนสองหมื่นถ้วนๆจากที่ผมสอบถามเจ้าของไปเมื่อสักครู่นี้ก็น่าจะลดให้ได้อีกนะครับจริงๆราคานี้ผมว่าถูกแล้วนะสำหรับสเปคประมาณนี้นะฮะย้อนกลับมานิดนึงเกี่ยวกับเรื่องจัดไฟแนนซ์นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับสรุปอย่างนี้ก็คือว่าถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์แน่นอนบนราคา หนึ่งแสนสองหมื่น กับอีก ห้าพัน บาทเนี่ยฟรีดาวน์ได้นะครับค่างวดอยู่ประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน กว่าๆ สองพัน นิดๆเนาะก็ประมาณนั้นนะถือว่าไม่แรงนะครับก็อยู่ที่เครดิตส่วนตัวด้วยนะครับก็ตามนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมพยายาม รีวิวอย่างเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็พยายามหารถอยู่ในงบประมาณเนี้ย rate ประมาณเนี้ยมาให้ดูให้ชมเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางช่องตำรารถด้วย ยังไงคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในที่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ